อยู่กับครัวนายบ่าวเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูยำใส้กรอก อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เราก็หั่นไส้กรอกก่อนเลย จากนั้นก็หั่นขึ้นฉ่ายครับ แล้วก็ต้นหอม ตามด้วยมะเขือเทศ แล้วก็หอมใหญ่ หรือใครจะใช้หอมแขกก็ได้นะครับ แล้วก็ลวกไส้กรอกในน้ำร้อนเลยนะครับ พอไส้กรอกสุกแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน มาทำน้ำยำนะครับ ก็จะใช้น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ แล้วก็มะนาวหนึ่งลูกครับ ก็ประมาณสามช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็น้ำตาลทรายครับ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะครับ ใส่พริกที่ตำไว้ลงไป มะเขือเทศ หอมใหญ่ แล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไปเลย แล้วจากนั้นก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ตามด้วยขึ้นฉ่ายแล้วก็ต้นหอม เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็เทใส่จานที่เตรียมไว้เลย เราก็ได้ยำไส้กรอกเรียบร้อยแล้วครับ ลองทำกันดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ